สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด เรื่องของในหลวงรัชกาลที่เก้า จะเป็นคนเล่าหรือคนฟังก็อิ่มเอมใจกันทั้งสองฝ่ายครับ สำหรับวันนี้ทางช่องมีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว มาฟังกันเลยครับ เมื่อคราที่ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ประทับที่โรงพยาบาลศิริราช ช่วงเช้าตรู่มีโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องบรรทม พยาบาลที่ถวายงานพยาบาลอยู่ในขณะนั้นจึงรับสาย มีเสียงจากปลายสายพูดว่า ขอสายฟ้าหญิง คุณพยาบาลจึงถามไปว่าขอประทานโทษค่ะ ใครจะเรียนสายด้วยคะ บอกเขาว่าคนในแบงค์โทรมา อีกฝ่ายหนึ่งตอบกลับ คุณพยาบาลก็ถามกลับไปอีกว่าธนาคารไหนคะ และคิดในใจว่ายังเช้าอยู่เลยจะโทรมาเรื่องอะไร คุณพยาบาลก็ออกจะงงๆอยู่ครู่ และเดินไปทูลฟ้าหญิง พอกลับมานั่งทบทวน คนในแบงค์โทรมาถึงกับตื่นเต้นตกใจขนลุกขนพอง เพราะคนในแบงค์คือในหลวงนั่นเอง